สวัสดีครับชาวราศีมังกร ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง channel ดูดวง by boopaya วันนี้จะมาดูดวงให้กับผู้ที่เกิดในลัคนาราศีมังกร หรือชาวราศีมังกร สามารถดูคำพยากรณ์ในคลิปนี้ได้ เพื่อนำไปปรับใช้กับชีวิตประจำวันของตัวคุณเอง จะดูดวงให้กับชาวราศีมังกรในช่วงของเดือนพฤศจิกายน 2563 นี้ เป็นในเรื่องของการเงินการงานความรักนะครับ ช่องนี้จะใช้โหราศาสตร์ไทยควบคู่กับไพ่พยากรณ์ที่เปิดไว้ ใครที่ต้องการติดต่อรายละเอียดนะครับ ในเรื่องของการติดต่อสื่อสารกับช่องboopayaสามารถไปติดตามได้ในช่อง description นะครับ จะกรอกรายละเอียดและข้อมูลต่างๆ ในการติดต่อไว้ที่ตรงนั้นนะครับ เราจะมาดูอิทธิพลของชาวราศีมังกรลัคนามังกรในช่วงของเดือนนี้ไพ่เมนหลัก Energy ของตัวคุณได้ Page of Cup นะครับ Page of Cup เนี่ยเป็นไพ่ของการที่คุณนั้นมีในเรื่องของความสุขความหวังนะครับ การเติมเต็มทุกสิ่งทุกอย่างจะค่อยๆมีในทิศทางที่ดี เนื่องจากอาจจะเป็นเพราะอิทธิพลของดาวประจำตัวของคุณนั้นโคจรเป็นวินาศกับดวงชะตา จึงทำให้ตัวคุณเองรู้สึกเหมือนกับยังมีความกดดัน มีความเครียด มีความเซนซิทีฟอยู่บ้าง แต่โดยรวมคุณรู้สึกเหมือนกับในช่วงเดือนนี้มีความหวังมากขึ้น หรือมีอะไรที่มันเข้ามาแบบดีมากขึ้น มีสิ่งที่ดีต่อใจมากขึ้น หรือบางทีมีอะไรที่มันเหมือนกับว่าทำให้ตัวคุณนั้นรู้สึกกระชุ่มกระชวยมากขึ้นอะไรแบบนี้นะครับ มีเกณฑ์ของการติดต่อสื่อสารได้รับข่าวดี บางสิ่งบางอย่างเพิ่มเติมมากขึ้น แต่โดยรวมก็ยังเป็นในทิศทางที่ดีแบบค่อยๆเป็นค่อยๆไป และไพ่ Page of Cup นั่นหมายถึงว่าเป็นไพ่เด็กถูกไหมครับ นั่นแปลว่าคุณต้องพยายามปรับในลักษณะของทัศนคติความคิดของตัวคุณเองนิดหนึ่ง หรือปรับจูนทุกอย่างให้เข้ากันนิดหนึ่ง เนื่องจาก Page of Cup เนี่ยเป็นไพ่ที่เริ่มต้น แล้วถ้วยแปลว่าความหวังนะครับ แล้วก็เป็นในเรื่องของพลังงานด้านบวก หรือด้านจิตใจของตัวคุณเองจะมีสิ่งที่ดีๆเข้ามากับชีวิตของตัวคุณได้ เพราะว่าดาวประจำตัวเนี่ยเป็นวินาศกับดวงชะตา มันเป็นความกดดัน ความเครียด ความวิตกต่างๆ อะไรแบบนี้นะครับ กลุ่มกับดาวพฤหัสบดีคือการเปลี่ยนแปลง ดังนั้นชาวราศีมังกรลัคนามังกร ใครที่ต้องการที่จะทำให้ทุกสิ่งทุกอย่างนั้นดีขึ้น คุณต้องเปลี่ยนแปลงนะครับ เพราะว่าทุกอย่างเนี่ยมันอาจจะต้องเหมือนกับเดินมาถึงจุดเปลี่ยนของตัวคุณเอง คือคุณต้องทนอย่างเงี้ยไปอีกสักพักหนึ่ง น่าจะเป็นวันที่ 5 ธันวาคม 2563 นี้นะครับ ดาวเสาร์จะโคจรเข้ามาทับกับลัคนาเป็นตำแหน่งเกษตรคือความมั่นคงละ แสดงว่าสิ่งที่คุณทำทั้งหมดเนี้ยในช่วงเดือนนี้อาจจะต้องนิ่งเงียบสงบสยบความเคลื่อนไหวไปสักนิดหนึ่งก่อน แล้วก็อาจจะยังมีความอึดอัดใจวิตกกังวล หรือมีความเครียดมีความเซนซิทีฟบ้าง เพราะว่าถูกกำจัดสิทธิ์ทุกสิ่งทุกอย่างยังไม่สามารถแบบโอเพนตัวเองได้แบบมากมายนะครับ หรือยังมีการที่ต้องจบจากเปลี่ยนแปลงบางสิ่งบางอย่าง ในเรื่องของตัวตนของตัวคุณเองก่อน และทุกอย่างจะมีในผลที่ดีภายหลังในวันที่ 5 ธันวาเป็นต้นไป ดังนั้นในช่วงของเดือนพฤศจิกายนทั้งเดือนเลย คุณยังต้องระมัดระวังกับในเรื่องของสุขภาพอนามัยของตัวคุณเอง ความเครียด ความวิตกความกังวลนะครับ แต่ดีในลักษณะของการติดต่อการสื่อสารในเรื่องของโลกของออนไลน์ เนื่องจากมี Two of Wands เกิดขึ้น Two of Wands เป็นไพ่ของการติดต่อการสื่อสารระหว่างกันและกัน หรือการติดต่อสื่อสารกับคนต่างถิ่นแดนไกล หรือจะเป็นคนใกล้ตัวก็ได้ แต่ว่าโดยรวมเหมือนกับการติดต่อซึ่งหน้าเนี่ยมันไม่ค่อยดี หรือไม่ค่อยโอเคสักเท่าไหร่ แต่ถ้าติดต่อในเรื่องของการสื่อสารในโลกของออนไลน์กับประสบความสำเร็จที่ดีกว่า เนื่องจากดาวประจำตัวเป็นวินาศกับดวงชะตา แล้วดาวพฤหัสบดีนะครับที่เป็นเรือนสหัชชะ หรือแปลว่าการติดต่อสื่อสารเนี่ยมาอยู่ในเรือนวินาศเป็นเกษตรด้วยแปลว่าคุณจะเด่นในเรื่องของการติดต่อกับ คนสังคมโดยรวมในเรื่องของออนไลน์เนี่ยจะประสบความสำเร็จ แล้วก็ตรงกับไพ่ที่ว่า Two of Wands คือไพ่ของผู้ชายที่จับไม้สองไม้เนี่ยมันแปลว่าการสื่อสารระหว่างคนสองคนและมีลูกโลกเห็นไหมครับ นั่นหมายความว่าก็หมายถึงว่าในลักษณะของ โลกออนไลน์ต่างๆนะครับจะดีเช่นกันอะไรแบบนี้นะครับ หรือว่าจะได้รับการติดต่อการสื่อสารกันได้โอกาสสิ่งใหม่ๆ จากโลกของออนไลน์จะประสบความสำเร็จที่ดีกว่า ใครที่มีปัญหาในลักษณะของเรื่องของการงานนะครับ หรืออาจจะมีบางสิ่งบางอย่างที่ยังไม่ชอบมาพากล อาจจะมีบางสิ่งบางอย่างที่อาจจะเหมือนกับว่าเปิดเผยแล้ว อาจจะมีปัญหาหรือมีการ ทะเลาะเบาะแว้งกันเกิดขึ้นได้ อะไรแบบนี้ด้วยเช่นกัน เนื่องจากมีไพ่ The Tower เกิดขึ้น คุณต้องระมัดระวังในเรื่องของคำพูดคำจา หรือการที่แสดงทัศนคติกับคนโดยรวมหรือเพื่อนพ้องญาติพี่น้อง และก็คนในองค์กรในเรื่องของการงานของตัวคุณด้วย อิทธิพลของดาวศุกร์กับดาวศุกร์กับดาวพุธโคจรกุมกันอยู่ในเรือนสุภานะครับแปลว่า คันลองคองธรรมหรือ ภายในบ้าน เล็งกับดาวอังคารที่อยู่ในเรือนสหัชชะ ที่แปลว่าการติดต่อการสื่อสารแปลว่าคุณต้องระมัดระวังในเรื่องของการติดต่อการสื่อสารในเรื่องของคำพูดคำจากับเพื่อนพ้องนะครับ ในเรื่องของบริวาร หรือในเรื่องของคนใกล้ชิด แล้วก็ในลักษณะของคนในองค์กรต่างๆ จะมีปากเสียงกัน มีการทะเลาะเบาะแว้งกัน บางคนนำมาสู่เรื่องของการเป็นคดีความเกิดขึ้นได้ในบางคนและบางราย ดังนั้นควรที่จะนิ่งเงียบแล้วก็สงบความเคลื่อนไหวอยู่ในที่ของตนดีที่สุดในช่วงของเดือนนี้นะครับ เพราะว่ามี Tower ขึ้นมาแปลว่าอาจจะมีการจบสิ้นการ มีปากเสียงกันได้ด้วยอะไรแบบนี้นะครับ โดยเฉพาะในเรื่องของการงานเนี่ย การติดต่อการสื่อสารในเรื่องของออนไลน์จะดีเป็นพิเศษ แต่คุณก็อาจจะมีความ sensitive กับความคิดและทัศนคติกับคนอื่นๆนะครับ อาจจะมีความคิดหรือความขัดแย้งที่เห็นต่างกัน หรืออาจจะยังไม่ลงรอยกันอะไรแบบนี้นะครับ มันสร้างความวิตกความกังวลและความทุกข์ใจให้กับตัวคุณค่อนข้างมากเหมือนกัน Eight of Swords แต่คุณก็ยังไม่รู้ว่าคุณจะเดินไปทางไหนดี เพราะว่า ตอนนี้มันมีแต่ความแบบวิตกกังวลนะครับหรือบางทีคุณอยู่ในภพวินาศแปลว่าคุณยังไม่สามารถมองเห็นทางวินาศว่าเขาเรียกว่าอะไรนะปิดบังอำพรางซ่อนเร้นหรือบางสิ่งบางอย่างที่ไม่เปิดเผยเลยทำให้ทุกสิ่งทุกอย่างคุณยังไม่สามารถออกจาก comfort zone หรือยังไม่คิดที่จะยังออกจาก comfort zone ได้นะครับก็คือ Eight of Swords นะครับคือจริงๆแล้วเนี่ยแปลว่าคุณอาจจะยังไปไม่ได้หรืออาจจะยังแบบไม่มีความมั่นใจพอที่จะไปทางไหนเพราะว่าตอนนี้อาจจะยังมืดแปดด้านนะครับประมาณนี้จากไพ่แปดดาบดังนั้นคุณควรที่จะ นิ่งเงียบแล้วก็สยบความเคลื่อนไหวสักนิดหนึ่งหรือถ้าคุณเปลี่ยนแปลงได้เปลี่ยนแปลงคุณจะทำให้ทุกสิ่งทุกอย่างนั้นดีขึ้นมีชัยชนะเหนือศัตรูได้นะครับ Six of Wands แปลว่าถ้ายังคิดไม่ได้ว่าจะไปไหนก็หยุดนิ่งแล้วก็พยายามโฟกัสกับสิ่งที่เรามีสิ่งที่เราเป็นแล้วกล้าเผชิญออกไปจาก comfort zone คุณก็จะค้นพบกับสิ่งที่ดีกับชีวิตของตัวคุณได้นะครับแล้วก็พยายามนิ่งกับในเรื่องของสังคมอะไรที่มันเป็นมาอยู่แล้วมันก็ต้องเป็นแบบนั้นก็อย่าไปเครียดหรือไปจริงจังมากเกินไปนะครับพยายามออกมาจาก comfort zone แล้วอยู่ในที่ของตัวแล้วก็พยายามคิดมุ่งหน้าสู่ความสำเร็จกับในเรื่องของการงานของตัวคุณเองก็จะประสบความสำเร็จที่ดีนะครับเพราะว่ามีอิทธิพลของดาวพุธศุกร์คู่ธาตุน้ำอยู่ในเรือนสุภะแปลว่าคุณมีโอกาสจะได้รับการช่วยเหลือสนับสนุนจากผู้หลักผู้ใหญ่ที่ดีและมีโอกาสที่จะมีการงาน มีการเจริญเติบโตมีความมั่นคงมากขึ้นนะครับ ดาวกัมมะนะครับก็คือดาวศุกร์จะมาเป็นเกษตรอยู่ในเรือนกัมมะด้วยในช่วงของประมาณปลายเดือนทำให้การงานของคุณนั้นมั่นคงแล้วก็ดีขึ้น โดยรวมใครที่เปลี่ยนงานนะครับมีโอกาสจะได้ความ มั่นคงกับในเรื่องของการงานและมีศักยภาพทุกสิ่งทุกอย่างนั้นมีในทิศทางที่ดีและใครที่มีปัญหามีความขัดแย้งบางสิ่งบางอย่างกับคนอื่นเนี่ยคุณมีโอกาสที่คุณจะแก้ไขปัญหาตรงนี้ไปได้หรือสามารถที่จะหลุดพ้นปัญหาตรงนี้ไปได้จากไพ่ The Magician นะครับไพ่ The Magician แปลว่าการแก้ไขการดูแลการปรับเปลี่ยนการเปลี่ยนแปลงทุกสิ่งทุกอย่างให้ปรับสภาพยืดหยุ่นให้มากที่สุด คนมังกรเนี่ยเป็น ดาวเสาร์นะครับดาวแห่งการยึดติดดาวแห่งการที่เหมือนกับว่าเขาเรียกว่าอะไรล่ะเป็นคนที่มีความคิดที่ฝังใจหรือมีความคิดที่อาจจะต้อง ติดลบนิดนึงเพราะดาวประจำตัวเป็นวินาศอีกแปลว่ายิ่งเก็บกดกับความกดดันกับในสถานะตัวตนที่ไม่สามารถเปิดเผยได้หรือสถานะตัวตนที่ไม่สามารถก้าวขึ้นไปสู่เบอร์หนึ่งได้อะไรแบบนี้ต้องรอคอยโอกาสและจังหวะอีกนิดนึงแต่โดยรวมคุณยังสามารถแก้ไขสถานการณ์ทุกสิ่งทุกอย่างได้จากไพ่ The Magician นะครับยังสามารถที่จะเปลี่ยนแปลงทุกสิ่งทุกอย่างได้อย่างที่บอกว่ายังมีโอกาสที่คุณจะได้ตำแหน่งหน้าที่การงานที่ดีดังนั้น คุณพยายาม ออกจาก comfort zone แล้วก็กล้าที่จะเดินไปข้างหน้า คุณก็จะค้นพบกับ การงานที่จะประสบความสำเร็จได้ และมีโอกาสได้เลื่อนขั้นปรับตำแหน่งในการงานที่ดีจากดาวศุภะเป็นเกษตรในช่วงแรกนะครับ หรือในช่วงที่ 2 คือในช่วงของเดือนพฤศจิกายน มีโอกาสได้ตำแหน่งงาน มีการโปรโมท มีการงานที่ได้รับการสนับสนุนที่ดีทั้งหมดเลยนะครับ ทุกอย่างยังเป็นในทิศทางที่ดีสำหรับในเรื่องของการงาน แต่ใครที่มีปัญหาก็เปลี่ยนแปลง คุณก็จะประสบความสำเร็จได้เหมือนเดิมนะครับ ทีนี้เราจะมาดูลักษณะของการเงินกันบ้าง อิทธิพลของดาวการเงินของตัวคุณนะครับ ก็คือดาวราหู ดาวราหูเนี่ยออกจากเรือนอริไปแล้ว โคจรเข้าสู่เรือนปุตตะแปลว่าคุณมีโอกาสที่จะมีรายได้ หรือการพลิกแพลงการเปลี่ยนแปลงทุกสิ่งทุกอย่างมีกลยุทธ์นะครับ ใครค้าขายก็จะมีกลยุทธ์นิดนึง ใช้กลยุทธ์ในการที่จะเหมือนกับโปรโมชั่นนะครับลดแลกแจกแถมอะไรก็ว่าไป ต่างๆ หรือการทำ present ต่างๆ ออนไลน์ต่างๆ จะประสบความสำเร็จที่ดีจาก Seven of Swords Seven of Swords เนี่ยเป็นไพ่ของการถูกขโมย หรือเป็นไพ่ขโมยก็ได้ แต่ว่าข้อที่ดีของไพ่ Seven of Swords แปลว่าการพลิกแพลง การเปลี่ยนแปลง การทำ ทุกอย่างให้ Marketing ก็ได้ การตลาดก็ได้นะครับ ก็จะทำให้ตัวคุณนั้นสามารถที่จะ present หรือการแบบทำทุกสิ่งทุกอย่างให้การงานของคุณนั้น ต่อยอดในเรื่องของการเงินที่มีผลประโยชน์รายได้ต่างๆที่มากขึ้นเช่นกันนะครับ โดยรวมเนี่ยการเงินของคุณนั้นจะมีการแสวงหาที่ดี และมีโอกาสที่จะได้การเงินนั้นค่อนข้างโอเคเลยนะครับ จาก Knight ถือเหรียญ Knight ถือเหรียญเนี่ยคือไพ่ของการที่มีการเงินกำลังเข้าสู่ความเจริญรุ่งเรืองและมีความมั่นคง มีความมั่งคั่งมากขึ้น และค่อยๆเป็นค่อยๆไป การเงินจะค่อยๆมั่นคงและฟื้นเป็นในทิศทางที่ดี เพราะดาวการเงินเข้าสู่เรือนปุตตะไปแล้วนะครับ การแสวงหารายได้เนี่ยจะมากขึ้น เป็นกอบเป็นกำและมีการเงินที่หมุนได้คล่องมากขึ้นจากแต่ก่อน ใครที่มีหนี้สินก็จะชำระหนี้สินได้นะครับ ปลดหนี้ปลดสินได้ประมาณนี้ด้วยเช่นกันนะครับ แต่ก็ต้องระมัดระวังในเรื่องของค่าใช้จ่ายนิดนึง เนื่องจากอิทธิพลของดาวราหูไปอยู่ในเรือนปุตตะแปลว่าการใช้อารมณ์กับการใช้จ่ายเงิน ดังนั้นคุณก็ควรควบคุมนะครับในเรื่องของการบริหารจัดการ เพราะว่าไนท์ถือเหรียญคือการควบคุมรายจ่ายแล้วก็บริหารจัดการนิดหนึ่งคุณก็จะมีการเงินที่เหมือนกับเหลือใช้ในอนาคตข้างหน้าได้ประสบความสำเร็จที่ดี และมีการต่อยอดในทิศทางที่ดีเพิ่มเติมมากขึ้นนะครับ ที่เราจะมาดูความรักความสัมพันธ์สำหรับชาวราศีมังกร ความรักความสัมพันธ์ของคุณนะครับ มีไพ่ Eight of Cups เกิดขึ้นแปลว่าความรักความสัมพันธ์จะค่อยๆเป็นค่อยๆไป มีโอกาสติดต่อสื่อสารกับคนธาตุน้ำได้นะครับ ก็คือราศีกรกฎพิจิกมีน เป็นราศีที่มีโอกาสที่จะมาติดต่อสานสัมพันธ์กับตัวคุณ มีโอกาสที่จะมีข่าวดีเข้ามาเกี่ยวข้องกับตัวคุณ ใครที่โสดมีโอกาสคุณจะได้ การเติมเต็มกับความรักความสัมพันธ์กับคนธาตุน้ำราศีกรกฎพิจิกมีนอย่างที่บอกไปนะครับมีอายุน้อยกว่าตัวคุณก็คือ Page of Cup แล้วก็มีโอกาสที่จะเป็นอายุเท่ากับตัวคุณแล้วก็วัยกลางคนก็คือ Knight ถือถ้วยนะครับก็คือเป็นคนที่ค่อนข้างดีต่อใจกับตัวคุณและทุกอย่าง ค่อยๆประคับประคองไปจะมีความรักความสุขความหวังที่มาเติมเต็มความรู้สึกที่ดีต่อกันและกันมากขึ้นนะครับและมีโอกาสเป็นคนธาตุดินด้วย เป็นอัศวินถือเหรียญก็คือเป็นคนที่ค่อนข้างเหมือนกับเป็นคนหนักแน่นมั่นคงเป็นคนที่ค่อนข้างเหมือนกับ เขาเรียกว่าดื้อนิดนึงแต่ก็ดูดีมีเสน่ห์แล้วก็ความสัมพันธ์จะค่อยๆเป็นค่อยๆไปไม่รีบไม่เร่งแต่โดยรวมจะมีความมั่นคงกับความรักความสัมพันธ์มากขึ้นนะครับแล้วก็ค่อยๆเป็นค่อยๆไปเนาะจากราศีธาตุดินก็คือราศีพฤษภกันมังกรเป็นคนที่อายุวัยกลางคนและเท่ากับตัวคุณนะครับมีโอกาสที่จะมาติดต่อสานสัมพันธ์กับตัวคุณใครที่มีปัญหาความไม่เข้าใจกันหรือการทะเลาะเบาะแว้งกันกับเรื่องของความรักที่ไม่ชัดเจนหรือมีความรักที่ถูกปิดกั้นโซเชียลมีเดียต่างๆถูกบล็อกโซเชียลมีเดียใครบางคนถูกบล็อกเฟซบล็อกไลน์บล็อก IG หรือมีปากเสียงกันจนต้องทะเลาะกันจนต้องจบเลิกลากันแล้วก็ถูกบล็อกกันไปแบบนี้นะครับมีโอกาสที่คุณนั้นจะได้รับการติดต่อการสื่อสารมา เหมือนกันหรือได้รับการกลับมาของคู่ครองคนรักกลับมาคุยกลับมาเคลียร์กันนะครับมีโอกาสกลับมาเคลียร์กันได้นะเพราะว่ามีไพ่ของการเคลียร์กันก็คือ The Magician นะครับแล้วก็มีโอกาสที่จะได้กลับมา มีความรักความสุขความหวังได้มากนะครับมากขึ้นด้วยเช่นกันเพราะว่าอิทธิพลของ Magician แล้วก็ Nine of Cups นะครับเป็นไพ่ของการที่จะเติมเต็มความรู้สึกให้แก่กันและกันและเป็นไพ่ของการกลับมาการเปลี่ยนแปลงการปรับปรุงทุกสิ่งทุกอย่างก็จะค่อยๆดีและเป็นผลมากขึ้นนะครับมีโอกาสที่คุณนั้นจะแก้ไขปัญหาได้ประสบความสำเร็จจากไพ่6ไม้ด้วยเช่นกันความรักจะค่อยๆลงตัวมากขึ้นนะครับแต่ค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะและไม่ใช้อารมณ์ความรู้สึกนะครับเพราะดาวอังคารกับดาวพุธเนี่ยมีองศาที่เล็งกัน อาจจะมีปากเสียงกันได้นะครับ เราจะมาเช็คไพ่กันนะครับว่าจะมีการเปลี่ยนแปลงเป็นเช่นไรสำหรับชาวราศีมังกร ขอไพ่3ใบด้วยนะครับ คิงถือถ้วยนะครับแล้วก็ไพ่9ไม้โอเคคุณมีโอกาสเปลี่ยนงานได้จริงๆนะครับเพราะมีไพ่9ไม้เกิดขึ้นแปลว่าการงานของตัวคุณอาจจะแบกรับหรือมีปัญหาค่อนข้างยืดเยื้อเรื้อรังในอดีตมานานแล้วดังนั้นคุณมีโอกาสที่คุณนั้นจะเปลี่ยนแปลงการงานที่ดีกว่าด้วยเช่นกันนะครับส่วนใครที่มีปัญหาในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ที่อาจจะยังดูไม่ชัดเจนหรือความรักที่อาจจะต้องตกเป็นรองความรักที่ยังไม่ชัดเจนต่างๆคุณจะได้รับความมั่นคงของความรักความสัมพันธ์จากไพ่ Eight of Pentacles นะครับที่แปลว่าความรักจะค่อยๆมั่นคงอยู่ตัวมากขึ้นประมาณนี้แล้วก็จะค่อยๆเรียนรู้ซึ่งกันและกันและมีความรักที่มีความ รุ่งเรืองที่ดีต่อกันมากขึ้นนะครับและไพ่เนี้ยเป็นไพ่เหรียญแปลว่ามีโอกาสที่จะมีการเงินที่มีความมั่งคั่งมากขึ้นกว่าในถือเหรียญตรงนี้ด้วยนะครับก็จะมี ในลักษณะของสิ่งที่ดีกับในเรื่องของการเงินเข้ามาเป็นกอบเป็นกำมากขึ้น และคุณมีโอกาสติดต่อสานสัมพันธ์กับคนเป็นม่ายด้วยนะครับ เป็นคนธาตุน้ำกรกฎพิจิกมีน และมีโอกาสเป็นชาวต่างชาติด้วย และมีโอกาสเดินทางไกลจากไพ่เดอะฟูลด้วยนะครับแปลว่าความรักความสัมพันธ์ของตัวคุณจะมีแนวโน้มทิศทางในทิศทางที่ดี เพราะคุณจะได้รับการเติมเต็มจากราชาถือถ้วย ความรักความสุขความหวังจะดีมากขึ้นด้วยเช่นกัน หรือมีการกลับมาของคู่ครองคนรักที่ดี โดยเฉพาะคนธาตุน้ำและก็ธาตุดินนะครับ จะมีบทบาทกับตัวคุณมากที่สุด ทุกอย่างจะค่อยๆดีขึ้นนะครับ ขอให้คุณแก้ไขและก็ปรับปรุงทุกอย่างจะดีขึ้นสำหรับใครที่ชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับช่องboopayaด้วยนะครับ ขอบคุณครับ